สวนผักจากเนเธอร์แลนด์ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูสวนโดยรวมนะคะ ก็ทำความสะอาดถากหญ้าไปเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่นะคะ บางส่วนก็จะหย่อนเมล็ดลงใต้ดินแล้วนะคะทุกคน เพียงแต่ว่ามันยังไม่โผล่เท่านั้นเองค่ะ อากาศมันก็เพิ่งจะเริ่มดีไม่กี่วันเนี้ยค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว หนาวก็คือเย็นลงฮวบเลยนะทุกคน อากาศประเทศนี้ก็จะเหมือนไบโพล่านิดนึงค่ะ ก็ใจชอบปลูกนะคะ <laughs> ก็จะพยายามปลูกเรื่อยๆจ้าทุกคน ค่ะวันนี้จะปลูกนี่ค่ะเจ้าบีทรูทมีหลายทรงหลายเชฟนะคะ แล้วก็จะมีแบบกลมๆด้วย มีแบบหัวส้มๆด้วย จริงๆอ่ะมันมีหัวยาวเหมือนมันหวานด้วยนะทุกคน แต่ว่าปลูกไม่ไหวค่ะทุกคน ต้องเคลียร์เม็ดเก่าออกให้หมด แล้วก็จะปลูกแครอทด้วยจ้า นี่ วิธีการก็จะเสาะร่องง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะ เสียมน้อยนี่คือแบบพกมาจากประเทศไทยจ้ะทุกคน ยี่สิบบาทเท่านั้น ใช้ดีมากบอกเลย นี่ค่ะ เมล็ดบีทรูทก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีปลูกง่ายๆเลยค่ะ หย่อนลงดิน กะระยะห่างประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแบบเป๊ะมากก็ได้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็คือกลบดินแล้วก็รอน้องโตเท่านั้น ง่ายมากค่ะทุกคน ในส่วนตรงนี้ก็คือผักที่ลงไปแล้ว แต่ว่าน้องยังต้นเล็กอยู่นะคะ ก็คือสวนยังจะไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างมากเท่าไหร่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นหอมญี่ปุ่นนั่นเองจ้า ต้นที่มันลำใหญ่ๆคล้ายๆต้นกระเทียม แต่ว่ามันคือต้นหอมญี่ปุ่นจ้าที่กลมๆใหญ่ๆเลยทุกคน เพิ่งจะลงได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียมที่หัวเล็กน้อยที่แบบหัวจิ๋วๆที่เราไม่อยากปลูกขี้เกียจปลูกแต่ว่าไม่อยากทิ้งก็โยนลงรวมกันตรงนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นกระเทียมงอกที่แบบต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถ เอ่อ ตัดไปทำกับข้าวหรือถอนทั้งหัวเนี่ยไปคั้นส้มดองได้นะทุกคน กินกับน้ำพริกคือแซ่บมากแล้วก็จะมีต้นพริกนะคะ ก็เพิ่งลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เนี่ยยอดกำลังจะแตกแล้วทุกคน ตรงนี้ก็จะมีทั้งพริกทั้งเมล็ดผักที่ร่วงจากปีที่แล้ว ก็คือปล่อยให้เจริญเติบโตอย่างนี้แหละ เราจะไม่ขุดทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะได้กินผักฟรีนะคะทุกคน นี่ อันนี้พริกชี้ฟ้าไทยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน มันกำลังแตกตาเลยเนี่ย นี่ค่ะ มีอยู่ไม่กี่ต้นค่ะทุกคน แต่ก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่แบบพยายามเพาะเองค่ะ แต่ว่ามันไม่โตสักที หวังว่าน้องคงจะยืดเร็วๆนี้ค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน นี่ก็คือผักกาดเขียวเม็ดหล่นจากปีที่แล้วนะทุกคนดีมาก ไม่ต้องเพาะปลูกไม่ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ น้องจะงอกเอง นี่ค่ะ น้ำลายทากทุกคน นี่แหละเจ้าทากที่เราจะต้องระวังค่ะ น้ำลายทากแบบเต็มไปหมด เห็นแล้วก็อี นี่ก็คือพริกชี้ฟ้านะคะ มะเขือเทศก็คือออกดอกแล้ว กำลังจะได้กินแล้วทุกคน จริงๆน้องอะติดผลแล้วนะ แต่ว่าลูกยังแบบเล็กๆเนี่ยค่ะทุกคน ลูกแค่นี้เอง ลงไปสามต้น แต่ก็จะมีแบบที่เราเพาะอยู่ในกระถางอีกเยอะมากค่ะทุกคน พอดีว่ามะเขือเทศเนี่ยมันใกล้เน่าแล้วเราไม่อยากทิ้งค่ะ เราก็เลยเอาไปกลบดินทั้งลูกค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นร้อยต้นเลยคราวนี้ แย่เลยไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เราซื้อมาปลูกมันก็จะได้ผลผลิตไวแบบนี้แหละทุกคน ต้นพันธุ์มันก็จะดีนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปลีจ้า ปลูกสำหรับกินคนเดียวค่ะ คือก็ปลูกไปเรื่อยนะทุกคน กะว่าจะเพาะกะหล่ำปมแล้วก็พวกผักกาดห่ออีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือค่อยๆลงทีละนิดทีละหน่อยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าผักเวลาที่เขาโตพร้อมกันอะ มันจะกินไม่ทัน อันนี้ก็ขึ้นช่ายค่ะ ลงแค่สามกอก็พอค่ะ ถึงเวลาเขาแตกเยอะนี่คือกินไม่ทันแน่นอน อันนี้ก็คือ Italian basil ค่ะทุกคน คือเราซื้อมาจากห้างนะคะ ตัดใบกินแล้วก็เอาต้นมาลงดินค่ะ เหมือนจะกำลังแตกยอดค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกะหล่ำโคราบี้นะคะ กะหล่ำปม อืม อันต่อไปก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพด เอ่อ ข้าวโพดเหนียวบ้านเรานะคะ หอบเมล็ดมาจากไทยแลนด์นั่นเองจ้ะ ก็ลุ้นภาวนาขอให้น้องรอดปลอดภัยจากเจ้าทากด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะปลูกอะไร อ่า ตรงนี้ก็คือมะเขือยาวค่ะ หวังว่าจะติดดอกออกผลนะจ๊ะ เป็นมะเขือเป็นอะไรที่ปลูกยากมากในอากาศแบบนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นค้างผักเล็กๆ ก็จะมีเอ่อ เอ่อ มะระขี้นกนะคะ ที่เราหอบเมล็ดมาจากไทยแลนด์เช่นกันนะคะ ก็คือไปแอบเก็บลูกสุกของแม่นะคะ ข้างรั้ว มาหนึ่งลูก ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก เม็ด นั่นแหละก็ใส่ถุงมาปลูกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาจ้า ก็คือเพิ่งลงเมื่อกี้นะคะ ลงดินได้ชั่วโมงหนึ่ง น้องก็จะยังแบบ คอไม่ตั้งนะคะทุกคน หวังว่าจะรอดจากเจ้าทากนะคะ มาลุ้นช่วยกันนะทุกคน ปีนี้คือ ปลูกเยอะมาก แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินมาดูสิ่งหนึ่ง นี่ตะไคร้จ้าทุกคน กำลังแตกเลยนะคะ ก็ลุ้นด้วยค่ะว่าจะได้กินไหม ตรงนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวที่ขนมาจากไทยแลนด์เช่นกันค่ะ ก็คือเอาเมล็ดมาปลูกนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอให้มีลูกดกๆเนาะ จะได้แบบ เอ่อ ตำกิน แล้วก็แจกจ่ายเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวของฝรั่งนะคะ นี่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  ถั่วฝักยาวฝรั่ง ถัดไปถัดไป นี่เป็น บวบจ้างอกแล้วทุกคน บวบหอม นะคะ ขอให้ติดลูกด้วย ตรงนี้จะเป็นถั่วพูยังไม่เห็นโผล่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะระจีนจ้ะ ซื้อมาหลายต้นทีเดียวนะคะ ขอให้ติดลูกให้ทีเถอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้เนาะ แยกปลูกให้มันแตกกอค่ะ แล้วก็ จะมี เอ่อ ข้างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ต้นแม็กกี้ค่ะทุกคน นี่ ต้นซุปนั่นเองค่ะ ลักษณะใบก็จะคล้ายๆแบบ เอ่อ ตระกูลขึ้นช่ายนะ แต่ว่ากลิ่นนี่คือ ซอสแม็กกี้ทุกคนถ้าขยี้ใบดมคือทุกคนอยากกินไข่ดาวค่ะ เจ้านี่เลยค่ะ ฝรั่งแถวนี้จะนิยมเอามาต้มทำซุปนะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมค่ะ เหมือนซอสเลยทุกคน เนี่ยกะว่าจะหาสูตรหมักซอสแม็กกี้แล้วก็จะใช้เจ้าใบเนี่ย ผสมลงไปด้วยนะคะ ไม่รู้จะ เอ่อ ได้กินหรือได้ทิ้งนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ โดยรวมค่ะ สวนเนาะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นกระเทียมที่ ตั้งใจปลูก ไม่ตั้งใจปลูกนี่แหละ คือทุกคนเรามาแค่แบบหย่อนแล้วก็กลบนะคะ หย่อนแล้วก็กลบ โอ้ย ยุงกัดค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ยุงยุโรปค่ะทุกคน <laughs> ตัวเท่าแมงวัน นี่ค่ะ ปลูกตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างก็น่าจะได้กินอยู่นะคะ เพราะว่าต้นค่อนข้างที่จะอวบค่ะ กระเทียมค่ะทุกคน ก็ นี่แหละสวนโดยรวมประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็รับฟังการบ่นทั้งคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ